สวัสดีครับร้าน Toytorich นะครับ เดี๋ยววันนี้มาเล่นกันอีกสักเกมหนึ่งนะครับ อันนี้เนาะ โอเคโปเดะ โอ้นี่ไง เราไปโหมด double เข้าใจหาโหมดฮะ เอาบ้าง <laughs> ทำตามบ้าง เอ้า นี่ก็ยิ่งเจ็บเลยเนี่ย โอ้โห อันนี้เลือกกินแล้วล่ะ กลยุทธ์นี้คือเอาบิชอปกับเอาม้ามาแลกนะครับ แลกกับควีน โอ้อันนี้ถือว่าคุ้มมาก กับตั้งด่าน เช็คมาแล้วครับ จึงนี้ดีกว่าขึ้นมาเนี่ย ได้ตีสองทางด้วย <coughs> ไล่ควีน อุ๊ย เดินโคตรพลาดเลย พลาดไม่ดีอย่างนี้ กลายเป็นควีนเท่ากันแล้ว โอ้โห มาตรงนี้เจ็บนะ เริ่มโดนบุกหนักแล้ว ตอนนี้ อาจจะตายได้ทุกเมื่อ คิงเดินมาทำไมตรงนี้ กีไม่น่าพลาดเลย เสียสมาธิโทรศัพท์เข้ามา โอ้มาเช็ค มีโอกาสตายนะเนี่ย เปิดล่องเรือมา ว้าว ตายยังไงอย่าง อู้ สอนเรือครับ ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน <coughs> โอ้โห ลุกหนัก ไล่บิชอปด้วย โอ้โห เดี๋ยวนะ ตันตรงนี้แล้วยังไงต่อเนี่ย จะตายเลยเหรอ ออกมาลุกนี้ได้ จะตายไหมเนี่ย ยังไม่ตายมั้ง <coughs> ลุกหนักเหมือนโกรธใครมา อืม มาตรงนี้ใช่ไหม อืม กันดีนะเนี่ย กันสวยอยู่ <coughs> ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ No ใครมาดอ เวลาเหลือเยอะ กลับมาผูกที่สวย อีย กินเลยเหรอ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอเค ขอบคุณครับ ลุ้นอยู่เหมือนกัน เดินพลาดคุยไปทีนึง โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์หมากกันนะครับ กับเกมที่เล่นไปแล้วนะครับ เข้าหมวด Analysis นะครับ ถ้ามันขึ้นเป็นอันนี้ก็คือรูปแบบหมากมาตรฐานนะครับ ในตำรานะครับ แต่ก็เดินไปยังไม่มีประเด็นอะไรนะครับ ถึงตรงนี้นี่มีประเด็นแล้วนะครับ ฝั่งเขานี่ เดินพรออกมาตรงนี้ดีกว่าที่จะเดินบิชอปออกมาตรงนี้นะครับทำไมเขาให้ คะแนนอย่างนั้นมากกว่า เพราะว่าจะได้มีตัวผูกตัว pawn ตัวนี้ใช่ไหมครับ pawn ตัวนี้แล้วก็บิชอปด้วย โอ้แม้ว่าจะบิชอปกลับไม่ได้นะครับ ก็อย่างว่า น่าจะเป็นหมากมาตรฐานนะครับตรงนี้ อันนี้คือตาที่ดีที่สุดนะ ผมเล็งเข้าไปตรงนี้นะครับ ที่ รุนแรงครับตานี้ เขาเดินตรงนี้นี่ผิดพลาดเลยนะครับเพราะว่า แนะนำให้เดินหลบม้ามาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็โดนกินแค่พรฟรีไหนลองดูว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขาเดินตามที่แนะนำแล้วเนี่ยจะแก้รูปนี้ยังไงนะพอแก้รูปนี้แล้วผมว่าตอนนี้ผมค่อนข้างได้เปรียบเยอะมาก โอ้เราก็ยังไม่กินนะครับ นี่ก็ยังไม่ถือว่ากินอ้าวเดี๋ยวเขาแนะนำอะไรเนี่ย เขาแนะนำอะไรเนี่ย โอเค เขาเดินมานี่ใช่ไหม และ รูปไหนคือรูปดีที่สุดรูปนี้คือรูปดีที่สุดใช่ไหม ไป ตามที่เขาบอกเลย อ่ะเดินตรงนี้แทน เดินกลับด้วยอ่ะโอ้โห เดี๋ยวนะ มันเริ่มปนกันมั่วเอาไม่กลับมาเกมจริงแล้วกัน เมื่อกี้มันปนกันมั่วแล้วผมมาตรงนี้นะเขาเดินนี่นะก็เลยโดนกินที่นี่ ไอ้นี่ไม่ดีด้วย ม้าดีกว่าพอม้าได้เช็คเนาะ ม้ามันได้เช็ค นี่เขาก็แค่หลบแล้วผมจะไปแลกอันนี้มันไม่ได้กินเรือยังไงรูปเนี่ยมันดีกว่าอยู่ละ ให้ม้ามันที่นี่เพราะว่าพอม้ามาที่นี่นะครับ มันกินแล้วมันเช็คแล้วมันจะได้กินเรือ ใช่ไหมครับเขาเดินอะไรหนีก็ตามนี้เขาโดนกินเรือแน่ๆอย่างน้อยๆถ้าตัวอื่นมาแลกก็กินควีนพลาดง่ายๆนะผม เขาหลบผมมาตามอีกครับโอ้โห มาตามอย่างนี้เลยได้ควีนนะครับ จริงๆมันไม่ได้ด้วยเนาะ <laughs> มันได้แค่แลกบิชอป ผมก็เดินพลาดเนาะมองผิด กลายเป็นว่า ได้เปรียบขึ้นมาทันทีนะครับอย่างนี้ เขาบุกขึ้นมาเช็คนะผมเข้ามากันนะครับเขากลับไปนะครับบ้านนี้ถึงจะดีที่สุดแล้วเนี่ย ตำแหน่งนี้มันดียังไงนะ เดินควีนขึ้นมาครับ ที่นี่ดีกว่าเนาะ ม้าออกมาครับ เขาป้อมยังไม่ดีเท่าเดินตัวนี้ออกมาเลยนะครับ เอ๊ะตกลงตัวนี้หรือตัวนี้มันดีกว่ากันแน่เนี่ย <laughs> ไม่เข้าใจ ม้าออกมาไล่นะครับโอ้แต่ม้าตรงนี้ดีกว่าอ๋อเราเดินตรงนี้เพื่อกันไม่ให้ม้ามาตรงนี้เพราะถ้าม้ามากันตรงนี้มาตรงนี้เนี่ย ยังไง ก็มีตรงนี้เนาะกินคู่ไม่ได้ ก็กินตรงนี้ฟรีนะ เล็งตัวนี้ฟรี โอ้ยอันนี้แย่เลยเหรอ เข้ามาเดินให้บิชอปกินฟรีครับผมโอ้โห จากที่กินไปได้นี่พลังลดลงกว่าครึ่งเลยเขาก็กินไปครับผม พลาดง่ายๆครับ โอ้แต่นี้เขาก็เดินผิดอะไร ทำไมต้องเดินคิงออกมาตรงนี้ ทำไมต้องเดินคิงออกมาตรงนี้เพื่ออะไร ทำไมต้องเดินคิงออกมา คิงมาเพื่อให้เรือกดได้เหรอเนี่ย เพื่ออะไร ไม่เข้าใจกลัวอะไร ทำไมคิงต้องมาตรงนี้อ่ะ ลองเดินดูทำไมคิงต้องมาตรงนี้ คิงก็มาคิงผมก็มาต้องคิงหลบกันทั้งคู่เลยครับเนี่ย โอ้ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจความคิด ไม่เข้าใจความคิด ถ้าดูจากตรงนี้ อ๋อโอเค อย่างน้อยๆมีข้อดีข้อหนึ่งคิงหลบมาตรงนี้คือ มันไม่ต้องอยู่ตรงร่องน้ำสองคือให้เรือเนี่ยมันเดินทางออกมาได้ทั้งสองฝั่ง อันนี้ก็เป็นข้อดี โอ้อันนี้คือถือว่าดีกว่าเดินม้ามาตรงนี้นะครับ แล้วผมไม่รู้ว่าทำไมเนี่ยเดินผิดตรงนี้ถึงแบบคะแนนลดฮวบขนาดนี้ ผมไม่ตัวอะไรกินเขาฟรีนะอ๋อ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 เดินนี่แล้วจะกินม้ามั้ง ขู่ครับ โอ้ม้ามาตรงนี้ก็ไม่ดีครับ ผิดอะไรครับเนี่ย ผิดขนาดนี้เลยครับ ม้าเดินมาตรงนี้ เดินพรมาตรงนี้ กินอะไรฟรีได้เหรอ น่าจะมีบอกเหตุผลนะ ว่าเพราะอะไร ทำไมม้ามาตรงนี้ถึงผิดขนาดนี้ <laughs> ผิดขนาดแบบแพ้เลยอ่ะ เนี่ย กราฟนี่กลับไปยิ่งกว่าเหมือนเดิมเลย มีตาไหนลงโทษดีๆเหรอครับ อ่ะต้องมาดูที่ตานี้ นี่ผมก็ผิดอีกแล้วเนี่ย เมื่อกี้บอกให้เดินตรงนี้อ๋อ ให้กลับมากินตรงนี้เหรอ โอ้ให้กลับมาตรงนี้ลงโทษใช่ไหมก็กลับตรงนี้ไง ไม่รู้อ่ะ นี่กลายเป็นว่าผมเดินตรงนี้นี่ผมทิ้งโอกาสชนะ เพราะไม่ได้เดินเม็ดนี้ แล้วไงต่อ ยังไง ไปต่อไม่ได้ด้วย โห นี่กลับมาเสียเปรียบเลยครับโดนม้ามาอีดอกนี้ บางทีพอเราแบบไม่เก่งพอเราก็ ไอ้นี่หมากไม่ได้เนาะคำนวณหมากไม่ได้ อ่ะยังเดินหลบเองนะ ผม <laughs> นี่ทำไมให้เป็นเบสมูฟวะ เพราะอะไร อ๋อ เพราะผมกันตรงนี้เพราะตรงนี้มันจะเป็นแต้มใหญ่เขาจะกินเรือสองตัว <laughs> เนี่ยไม่ค่อยเข้าใจเขาจริงๆ ตอนแรกบอกตรงนี้ดี ตอนนี้บอกตรงนี้ไม่ดีละ ต้องเดินม้ามาตรงนี้ จังหวะใช่ไหม timing ใช่ไหม เดินม้ามาที่นี่ออกมากินสองได้ มันดีกว่า โอ้อันนี้ก็ไม่ดีอีก นี่คือจะแพ้เลยเหรอ จะแพ้เลยเหรอ คุณจะให้ผมแพ้เม็ดนี้เลยเหรอเนี่ย ไหนดูเขาลงโทษยังไง ถ้าสมมติว่าเรือไม่ได้มานู่น เขามาเดินมาที่นี่ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเขามาเดินมาที่นี่ เกิดอะไรขึ้น ผมดูเลย พอมานี่ โอ้ เรือต้องหลบนะครับ พอเรือต้องหลบเสร็จแล้วไงต่อครับ เรือมานี่นะครับ โอ้ม้ามา ผมต้องหลบนะ ม้ามานี่ มานี่ โอ้ มันจะเสียเรือ คือมันอันตรายมาก ไอ้นี่คือผิดพลาดถึงขนาดแบบ ถ้าเราไม่เดินมาเนี่ย จะมีปัญหามากเลยใช่ไหม มาเข้ามานี่แล้วสุดท้ายมันจะเสียเรือ แต่ก็ยังว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมเข้าโจมตีแทบทุกฝั่งแล้วอะ พลาดนะครับ เม็ดนี้ สลับกันผิดสลับกันผิดอุ้ย แต่นี่ก็คือผิดของเขาทำให้ผมนี่ชนะนำขนาดนี้เลยเหรอ ตลกดีเนาะเขาต้องกินผมฟรีตรงนี้ไม่กินฟรีแรกด้วย นี่ไม่รู้ว่ายังไง โอ้ต้องกินก่อนเนาะ อันนี้ไม่ค่อยดีแต่ยังไงมันก็ยังได้เดินฟรีอ่ะ เอ้าอันนี้ผิด อ๋อเดินหลบ อ๋อม้ามันไปกันได้อันนี้ถือว่าไม่ควรไปเช็คตรงนี้เพราะมันจะทำให้ม้าเขาหนีเรา แทนที่จะกินม้าฟรีเขาได้ สุดท้ายก็ผมก็ได้กินอยู่ดีนะครับก็เลยชิงความได้เปรียบมาได้ จริงๆเขาต้องกินตรงนี้นะผมก็คิดว่าจะยอมสละเขาให้เขาแล้วล่ะ กลับมาทำไมเนี่ย กลับมาเตรียมแรกเหรอ เขาต้องกินโอ้โหไม่กินที่โดนกินเรือนี่จบเลย โดนฝังชัยชนะละยากละ นี่แสดงว่าผมก็พลาดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดินพลาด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  ได้ไม่รู้ตาที่ตัวเองเอ้าเดี๋ยวนะ ยังไงนะต้องกินนี่เลยเหรอแลกดีกว่าใช่ไหม อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อเพราะว่ากินเรือไปต้องให้เขาแลกกินเรือเราก็จะเดินนี่ได้ฟรี ดีกว่าเหรอ แต่อันนี้ก็ยังดีใช่ไหม โหนี่เบสมูฟเลย โอ้อันนี้พลาดเลย ไปเอาบิชอปแลกพรเชย ใส่เบอร์ครับชนะครับผม โอเคก็เกมนี้ก็วิเคราะห์ประมาณนี้ครับจากเกมที่ผมเล่นที่แล้ว ยังไงถ้าเกิดใครมีคอมเมนต์อะไรยังไงก็บอกได้นะครับผมก็เพิ่งเริ่มเล่นก็อาจจะมองตาหลายๆอย่างไม่ค่อยเข้าใจนะครับช่วยสอนผมหน่อย แล้วก็ผมทำกลุ่มหัดเล่นหมากรุกสากลขึ้นมานะครับก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับถ้ายังไงเข้าไปกด เข้ากลุ่มแล้วก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันได้หรือใครอยากจะมีอะไรแนะนำเนี่ยก็บอกได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ